ผมเน็ต มันก็เน็ตมา
กล้องระวังกล้องระวัง
ตายมั้งโดนเตะในต้นตาย
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายหนึ่ง ตายตัวหนึ่งตายหนึ่ง ตายตัวหนึ่ง โอ้ไม่ตาย
ลิกเล่นก่อนแล้วก็เฟิร์ส
ตายตายตาย
ไม่ได้ครับไม่ได้เก็บ
โอ้โหเฮียเราแม่นจะ
สวยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
ข้างหลัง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  ตายตาย
สวย
ตายตัว
มาจากแก๊สเหรอ
ตายตัวใช่ใช่ ห่างหายกันไปนานครับกับ Arena Breakout Infinite เรียกได้ว่าแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยครับทุกคน วันนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาลุยนะฮะคลังแสงกันอีกแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าแต่งปืนมาเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่าค่อนข้างครอบจักรวาลครับในส่วนของ AR57 นะครับเป็นปืน Assault Rifle ที่เรียกได้ว่าโหดจัดโหดจริงเกาะใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้หมดครับผมวันนี้เรามาลุยกันแบบเดือดๆก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจของซาเลยครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด Redeem ของ Creator นะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ ล็อกอิน แล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับ เพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ UID ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง 10% เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ เอ็ดเอ็ด
เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะมีเกิด repair แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลั่นกดผิดกดผิด
ตกใจตกใจ
จะมี repair กับข้างหลังข้างหน้า
ข้างหน้าเกิดหรือเปล่า140
เดี๋ยว กลาง ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
รถเลย
เฮ้ยหลังมา
โอ้ย
เจ
เออ ไอ้เหี้ยกู stamina หมดพอดียัดแม่ โอ้ลูก 61 เลยไอ้เหี้ย
มีควันมีแก๊สป่ะพี่ก้องเปิดเข้าไปหน่อย
ปลาไหน ปลาไหนปลาไหน
ประตูเราสับยังสับแล้วป่ะ
สับแล้วสับแล้วสับแล้ว
smoke ปิด smoke เดี๋ยวปา smoke ให้
ศพกูก็มีนะมีควันอยู่ แต่อยู่ในเหล็กอะ
ปลาเลยเหรอ
ศพกูอยู่
ปลาละเอ้าไอ้โดนมึงขวางระเบิดกู
สีรถ
เอ้า
เข้าได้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 แล้วเดินไป
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ไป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 
พี่ผมแค่ปืนนะ
เอ้ย
เน็ต
ลงมาแล้วเข้าอยู่แล้วรถถังไม่รู้
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่มี
ใช่พี่ก้องเทสซี่เทสซี่
ได้ละได้ละได้ยินแล้วได้ละ
corner
มันเน็ตมันเน็ตมันไม่รู้พี่อยู่ตรงนี้
ทางยาวถอย
วิ่งขึ้นมาตรงเดินขึ้นมาตรงพี่ละ จะมาตรงประตูละ มาละมาละมาหน้าพี่ละ
ไปไหม
เน็ต มาหาพี่ละมาหาพี่ละ สองตัว
โดนขอไปหน่อยโดนขอไปหน่อย เครื่องบน
มาละ
คนในแรงตาย
ตายตัวหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
มีอีกนะมีอีกนะ reload ก่อน
ขวาขวาชิดชิดประตูเลย
เน็ต
เอาเข้าไปใน corner ใน corner ใน corner เนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไป
ไม่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ตรงห้องคู่
สองตัวสองตัวสองตัว วิ่งออกไปตัวหนึ่งออกไปทางประตูเลย สองตัววิ่งออกไปสองตัว
หนียาวเลยเหรอ
พี่ได้หมวกหกมาละพี่ได้หมวกหกมาละ
ตายเลย
ตายสองใช่ไหมพี่ก้องตัวเนี้ย
พี่ยิงตายไปตัวเดียว
โอเคผมตายตัวหนึ่งเหลืออีกสอง
ถอดกระสุนก่อน มันเหมือนเก็บปืนบอสมา
อย่างนี้น่าจะบอสเนี่ยลูกน้องโอ้โหเฮียบทสะบอตตายเป็นล้านเลย
สรุปโฮกันมาสักพักครับยิงแค่ตัวเดียวนะครับเก็บ
ยี่นี่ใคร
ของเคลียร์เรียบร้อยเตรียมตัวออกครับเพราะว่าไม่มีใครดันเข้ามาแล้วครับผมเพราะว่าตีข้างนอกเขายิงกันตายหมดแล้วครับ
ออกได้แต่เรืออยู่แล้ว
ไม่
อ่ะแล้วสรุปไอ้ที่เข้าไปข้างในนี่คือเคลียร์หมดแล้ว
มันหนีสองตัวหนีตายสองอีกสองหนี
หนีเลย พอเสร็จปุ๊บแกวิ่งหนีเลยแบบไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วนะไปละ
เอาชื่อมาเช็คได้
น่าจะมีเสียงยิงข้างนอกอีกนะ
เอาชื่อมาเช็คได้นะ
ไม่เป็นไรพี่มันมีเสียงยิงข้างนอกอย่างเหมือนมันไปโดนข้างนอกอีกมั้ง
เป็นไปได้
ไม่ก็มันไปแจมเขา เชี่ยนี่บ้าข้างแท้ละ
ก็จะไปโดนตี้ข้างนอกยิงไงก็ตี้ที่ยิงเอเจตายไง
เฮ้ยเฮ้ย
เน็ตอยู่เน็ตอยู่เน็ตอยู่
โอ้ย อ้าว โอ้
โอเค
โคตรมันอะ
<laughs> เน็ตเพื่อความปลอดภัย
โคตรมันอะ
ไปเรียบร้อยออก
ตูมตูม เดี๋ยวไม่พี่เราได้เหรอพี่
โอ้ ล้านหก <laughs> ยิงตัวเดียว
โอ้ย 670,000นะ
โอ้โหโหเข้าเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
คือพี่บอกว่าเข้าเลยครับพี่
อย่าชิดกำแพงเข้าเสร็จปุ๊บ ปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่ตรงกลางครับ
ผมปิดฮะ
โอ้ลืมเปลี่ยนอีก สับแล้ว
ตับเลย วิ่งมาหลบนี่วิ่งมาหลบนี่
แหมหมดตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีเน็ต มาประตูแดงประตูแดงประตูแดง
ระวังเน็ตระวังเน็ต
ผมเน็ต มันก็เน็ตมา
กล้องระวังกล้องระวัง
ตายมั้งโดนเน็ตในกล้องตาย
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมเน็ตสวนลูกนึง
ผมเน็ตอีกลูกหนึ่ง
พี่แก๊ส พี่แก๊สพี่แก๊สแดงเข้าเลยเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
ได้ครับได้
มาครับมา
มี smoke ป่ะมี smoke ป่ะ
ไม่มีครับไม่มีผมไม่มีผมมีระเบิด
มันวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
เปิดแล้ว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 วิ่ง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 
เข้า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 
ปิดฮะโอเค
ไปเลยไปรู้เลยไปรู้เลยไปรู้เลยเดี๋ยวพี่ดักอันนี้ให้ กล้องวงจรปิด
อันนี้ผมลากให้นะ
เอาเลยเอาเลยมันไม่ได้สับมันไม่ได้สับ
โอ้บอทกูจะตายเพราะบอทเนี่ยโอ้โห โคตรแรง โอ้บอท
แรงเกิน
บอทบอทบอท เดี๋ยวเก็บของไม่ได้เดี๋ยวคิวก่อนจะตาย
โดนเน็ตตายหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูจะตาย
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปครับ
ช่วยหน่อยกูจะตายมันเข้ามาสองฮัลโหล
เดี๋ยวลังขึ้นไปข้างหลังขึ้นไปขึ้นไป
อันหนึ่งพี่ ผมผ่าขาพี่ไม่งั้นผมวิ่งไม่ได้
แป๊บแป๊บแป๊บนะครับคุณนะ
ตายแล้วไม่ต้องแล้ว
รถถังใช่ไหมครับ
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ผมเนี่ยนะ
เลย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  มันเน็ตสวนมันเน็ตสวน
วิ่งมา ระวังระวังระวัง
ห้องคอมห้องคอมห้องคอม
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคครับ
เน็ตจากห้องคอม
มันเนครับมันเนแป๊บ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
มองไม่เห็นเลย
ตายนะตาย ช่วยไม่ทันพี่
ปิดประตูก่อน
อยู่ฝั่งรถ
ไปปิดประตูก่อน
แม่งมุม วิ่งเข้ามาไม่มีมุมยิงเลยผม
ยังไม่ต้องรีบรู้ศพไอ้รักษาตัวเองก่อนแล้ว reset ก่อน reset กระสุน reset อะไรเรียบร้อยก่อน
มันอยู่ห้องเครื่องนะคุณก้อง
แล้วก็ใครมีไอ้นั่นอ่ะใครมี
บอดมา หาบอด
ชื่ออะไรนะแก๊สก็โยนแก๊สไปหน่อย
ผมมี
เออโยนแก๊สไปก่อนแล้วก็ reset แล้วก็เล่นเลย
เฮ้ยมีเสียงคนเดิน
ใช่ใช่นะ ไม่มึงต้องได้ยินเสียงคนไอเว้ย
เออเนาะ
สู้เขาสู้เขา เหลือสองคนมันก็จะเหนื่อยตอนนี้
มีเสียงคนเดินอยู่ เฮ้ย
นอกอะดิ
ผมถือปืนไปแล้วก็
ผม
เหี้ยอะไรวะเนี่ยถือ
เสียงผมอ่ะ มีหลีกใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ในหลีกครับ ในแก๊สอยู่ในหลีก
นั่นน่ะเสียงคนเดินนะ น่ะไอแล้ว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 
เฮ้ยคนไอ
ไอก็ซัดเลย
งั้นผมใส่กระสุน5ก่อน
คุณเบิร์ตจำมุมกล้องวงจรปิดได้ปะ
มา ได้ครับ
เออ
ปลาอีกลูกหนึ่งแก๊ส
คน
มาเข้าแล้ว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 
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ห้องคอมห้องคอมห้องคอม
คิวนึง ระวังระเบิดระวังระเบิด
คอมห้องคอมนะคอมนะ
ดักอยู่ดักอยู่
ผมแดงผมแดงผมแดงครับ
ดักอยู่ดักอยู่ดันมาผมยิง กี่ตัว2ตัวปะ
เหมือนสองตัวนะปลาสองลูก
ใช่2ตัว 2ตัว2ตัว ตายตัวหนึ่ง เพื่อนมารู้ละ
ผมเน็ตนะ
ไม่เป็นไรกล้องดักได้เขาต้องทำนี้กล้องดักได้
มาเน็ตพี่มาเน็ต
โอ้โหเหี้ยเน็ตแม่นชิบหาย เน็ตสู้ครับ
กล้องดักได้ไม่ต้องกลัวให้คุณเบิร์ตเขาเล่นจากไกลๆอ่ะ
แป๊บนะ แดง
อืม
ผมไม่มีเลือดแล้ว
มันไม่มีเน็ตไหนเข้าได้เลยกล้องรถถังรถ
โอเค
เบิร์ดเลือดหมดแล้วนะคุณก้อง เดี๋ยวผม ไปห้อง นี่แป๊บนึง เล่นยาวให้ จนเลือดหมด เลือดขอให้เดิน
โอ้ไม่ตาย
ชอบผมเด็กเล่นหมดแล้วว่าคุณเบิร์ต
ตายตายตาย
ไม่ได้ครับไม่ได้เก็บโหหมดแล้วหมดแล้ว ผมเล่นยาวให้
โอ้โห
ศัตรูตายแล้วเหรอ
แม่ง ตายแล้วครับตายแล้วครับยิงหมดแล้ว
ได้ตายสองแล้ว
<coughs> เอองั้นก็ไปเติมแก๊สแล้วไปปิดประตู หลิกผมมียาใหญ่อยู่900เอามาใช้
หมดยังมีสองใช่ไหมคุณก้อง
ใช่ครับยิงหมดละ มีนะ
เอาหลิกผมไปอ่ะเอาหลิกผมไปอ่ะไม่ให้เขาเก็บหลิกพี่ไปหลิกพี่มันมียาใหญ่
ข้างนอกยังมีอยู่นะระวังด้วยมีเสียงยิงอยู่
เออ
เดี๋ยวไป save ของพี่เขาฮะ
ยังไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเซฟ
เวลาอีกเยอะพี่เวลาอีก26นาที
เล่นก่อนเล่นก่อน
รักษาตัวเองก่อน ผมก็ยาสุดท้ายแล้วเนี่ย163แล้วสุดท้ายแล้ว
เหมือนเสียงคนเดินปะไม่ใช่เนาะ
มันผมได้ยินเหมือนกัน
ใช่ โอ้โหตายว่าแล้วแม่งมา เข้าตาเลย คุณก้องมานะไปตรงนี้ละ
อยู่ไหนอะ
มาอีกสองมาอีกสองนะ
โอ้โห2เลยเหรอ
ใช่มาวิ่งไปขวาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหเฮียเราแม่นซะด้วย
สวยครับ
อ่ะคุณเบิร์ตแตกเหรอ
ว่ายิงกันไม่ตายครับ ยาตรงศพผมมีอยู่นะ
มีสองตัวเหรอ
ว่าเห็นมีเสียงสองเท้าเมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่แน่ใจนะคุณก้องไม่ชัวร์นะ
ผมไม่มียาละ เดี๋ยวเก็บยาก่อน โอ้โห ให้ยาเหลือศูนย์เลย <laughs> โหตายกันกี่ตัววันเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะหมดตี้แล้วล่ะ หลังจากที่คิดว่าเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วครับก็นั่งเคลียร์ของแล้วก็เก็บของกลับไปเพื่อนครับบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะได้ออกแต่ก็เคลียร์จนเรียบร้อยครับไปครับไปออกกันดีกว่า
คุณก้อง
เอ้ยช่างมันเถอะไม่เป็นไร แบกของเยอะแล้วเอากลับบ้านให้เพื่อนดีกว่า รอบนี้ได้ยิงถือว่าไฮไลท์จัดจริง
คนเดียวเลยอ่ะสี่คนอ่ะ
<laughs> โชคดีไป เนี่ย AR เขาเรียกว่าไว้ใจได้
ลั่นเร็วด้วยนะ
ใช่ใช่ ยิงไป4คนพอดี 540,000
<laughs> อุ้ย เกิดดี เจอเซตใหญ่บ้างไหมเนี่ย
ไม่อะไม่เจอใหญ่แต่มันโถม
อ๋อ
เจอใหญ่อยู่ ใจตี61ไง
อ่าใช่ใช่
เฮ้ยมีเก็บเสียง เรดาร์
ถ้ามีคนเหรอ
มีเก็บเสียงเรดาร์เมื่อกี้ใช่ปะ
โอเคโอเค
เฮ้ย ไปนู่นแล้วปะน่ะ
พี่โดดไปแล้วเหรอ
เสียงอะไรอ่ะทำไมผมได้ยินเสียงตรงสวิตช์วะ
ใช่เสียงสวิต
ฮะ ปืนอะไรวะ
ศูนย์
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
ข้างหลัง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 ตายตาย
สวย
ตายตัว
มาจากแก๊สเหรอ
ตายตัวใช่ใช่
ของที่แก๊ส
โดนใช้หูดับกันด้วย
อะไรวะ
1 นาทีเปิดละ
อ้าวแล้วไอ้โดนซวยเลย
ไงได้ยินไงหู
เออ เกิดแต่กับกูอีกแล้ว
ได้ยิน <laughs> อ้าวมึงบอกแล้วไงผมมาแจกพี่
นี่
<laughs> ตามคำขอ
เกิดแต่กับกู
<laughs> ตามคำขอเลยน้องรัก <laughs> ผมมาแจกพี่
ชีวิตเลย กูเซตห้านะพี่เซตห้าข้างหลังอ่ะ
ยิงตายหมดแล้ว2 ตัว
สวยเดี๋ยวเช็คชื่อ กูอีกแล้ว
มึงพูดก่อนเข้าไงผมมาแจกพี่
<laughs> เวลาโซโล่เพื่อนรับกระสุนให้เวลาอยู่กับตี้เดี๋ยวผมเนี่ยตัวรับกระสุนเลย
มันไม่ใส่หมวกไงมันเห็นมึงก่อนเนี่ยไม่ใส่หมวกมันก็เลยยิงมึงก่อนเลย
สองตัว
เออมันผิดประวัติอะติดไม่ได้
มันไม่ฟาร์มเลยนะไม่ฟาร์มแก๊สเลยนะไม่วิ่งมาเลยนะ
วิ่งมาเลย
น่าจะขาดเข้าข้างในอย่างเดียวมั้งพี่
หิวจัด
แล้วเห็นน้องดนกูยืนไม่ใส่หมวกไง
ไม่แล้วศพไอ้ดอนอยู่ไหนอะ
ผมเอาแค่สอบ ทรายนะ
อยู่ตรงนี้เลยพี่ตรงเนี่ยตรงเนินตรงนี้เลย
สอบทราย
มันกำลังยืนแบบมันก็คงเดินมาอ้าวมีคนยืนเปะ เนี่ยให้ไปมึงไปจัดเซตใหม่ไง อยากแจกนะใช่ไหมเอาไปเลยหลังจากน้องดนตายไปนะครับก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยว re-raid ดีกว่าผมก็เลยมาเคลียร์ของครับบอกเลยว่าของคืออย่างอิ่มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นก5หมวก5รวมไปถึงในส่วนของ MPX ครับทั้งคู่เอามาเหมือนกันหมดเลยแม่อิ่มจะจัด2ตัวพอครับผม
ชักเริ่มอยากจะไปสร้างสวนสัตว์แล้ว
เฮ้ย
หัวมันดูดกระสุนเหลือเกินวันนี้
ดีรักสัตว์เอ้ยได้ไอ้นี่ทองเฉยเลยวะไม้เท้าทอง
ไปรอในเรดาร์กันเลยนะ
ได้ครับ
ได้ครับ
กล้องไปเลย
ดูโก้ให้พี่ก้องเดินหนักกล้องหนักแล้วน่ะ
หนักล็อก ปักแป๊บ ไม่หนักแต่ปักแป๊บ ปักวิ่งปักวิ่ง <laughs> ได้ปักหนัก ถึงแล้ว โคตรไกล นี่ปักพอดีปักพอดีนี่วิ่งถึงพอดีเป๊ะเลย
บอทเหรอ
โอเค
เอา
โอ้โห1 ล้าน
เท่าไหร่ฮะ
ผมออก1 ล้านครับ
นี่ร้านต้นเลยหรือเปล่า
แลก
ยอด
1,100,000แลกกับชีวิตน้องดอล
โอ้โห
อันนี้ไม่ค่อยดีเลยเอ้ย โอ้ยพี่ โยเบ็ด
ผมพูดก่อนเข้าแล้วไงเดี๋ยวผมเอาไปแจกพี่บ้า สมใจ
โยเบ็ดของปาร์ตี้
สมใจไหมล่ะมึง